สภาการวิจัยแห่งชาติเปิดศูนย์การเรียนรู้โดรนต้นแบบเพื่อการท่องเที่ยวในสถานศึกษาภาคใต้กลางเกาะสมุยเป็นที่แรก เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรืออว พร้อมด้วยนางสาววิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการการสภาการวิจัยแห่งชาติ หรือวช เริ่มการเปิดศูนย์การเรียนรู้นวัตกรรมโดรนต้นแบบเพื่อการท่องเที่ยวในสถานศึกษาภาคใต้ ที่วิทยาลัยการอาชีพเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นที่แรก โดยมีสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับเป็นหน่วยงานหลักในการถ่ายทอดองค์ความรู้ โดยนายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ได้นำวิทยากรระดับท็อปในวงการสื่อมวลชน มาร่วมเป็นวิทยากรในการให้ความรู้กับนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพเกาะสมุย ทั้งในภาควิชาการและภาคปฏิบัติ โดยให้นักเรียนใช้โดรนบินถ่ายภาพสถานที่ท่องเที่ยวในมุมต่างๆ ซึ่งบางจุดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลหรือหาดลับในมุมที่นักท่องเที่ยวยังไม่เคยเห็น นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้เทคนิค เอ ไอ ในการตัดต่อภาพและเลือกใช้เสียงในการเล่าเรื่อง สื่อมุมมองการท่องเที่ยวโดยไม่ต้องบรรยาย เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่นำนวัตกรรมใหม่ๆมาปรับใช้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว สำหรับการเปิดศูนย์ในครั้งนี้ทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และสภาการวิจัยแห่งชาติได้สนับสนุนเครื่องมือสำหรับถ่ายทอดองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่น โดยให้สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับจัดซื้อโดรนสำหรับถ่ายภาพทางอากาศและอุปกรณ์ตัดต่อมอบให้กับทางวิทยาลัยสามชุด เพื่อให้นักเรียนที่ได้รับการอบรมชุดแรกสามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดให้กับนักเรียนรุ่นต่อไป นอกจากนี้ทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับได้นำโดรน ห้าร้อย ลำขึ้นแปลอักษรเป็นรูปต่างๆ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยขึ้นบินจากโรงแรมท้องเกตรีสอร์ทอ่าวละไม สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่ได้เห็นการใช้นวัตกรรมแปลอักษรโดยฝีมือคนไทย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน